สบู่สมุนไพรสูตรโบราณ e-prink หนึ่งในผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพความงามอย่างเป็นธรรมชาติ ปลอดสารเคมีจาก อี-ฟาร์ม
e-prink สบู่สมุนไพรสูตรโบราณ เป็นสบู่ถ่านไม้บริสุทธิ์ค่ะ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของถ่านไม้ไผ่บริสุทธิ์ ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรก ดูดสารพิษ สารเคมีในรูขุมขน ช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ลดความมันเชื้อแบคทีเรีย ช่วยลดการเกิดสิว ฝ้า กระ จุดด่างดำ บำรุงผิวให้สดใสเนียนนุ่ม ฟองละเอียดล้างออกง่าย และไม่ระคายเคืองค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ก็จะมีผงถ่านไม้ไผ่บริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ น้ำมันปาล์ม น้ำมันรำข้าว น้ำมันละหุ่ง น้ำมันมะกอก sweet almond oil shea butter น้ำมันดอกทานตะวันค่ะ น้ำมันคาโนล่า น้ำมันถั่วเหลือง น้ำนมแพะ น้ำมันเมล็ดองุ่น วิตามินอี น้ำผึ้ง น้ำกลั่นบริสุทธิ์ค่ะ ถ้าคุณอยากสวยและอยากผิวสะอาดอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมสบู่สมุนไพร e-prink นะคะ
สบู่สมุนไพรสูตรโบราณ e-prink หนึ่งในผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพความงามอย่างเป็นธรรมชาติ ปลอดสารเคมีจาก อี-ฟาร์ม